กีฬาเข้ามานะครับ บริหารงานโดยท่านดรสกุลพรหสิภาพรผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนบ้านคลองมือไทร ท่านรองผู้อำนวยการนะครับ นางสาวพิมมาดาพวงโยธิรัชยาและ ท่านรองมนเทียนสุภโกศล และขบวนแรกที่ทุกท่านจะได้รับชม นำขบวนโดยวงโยธวาทิตโรงเรียนบ้านคลองมือไทร BKS Marching Band วันนี้วงโยธวาทิต BKS Marching Band มาในชุดที่มีชื่อว่า สายลมแห่งขุนเขา ด้วยชุดสีน้ำเงินขาวและทอง สีน้ำเงินเป็นตัวแทนของความเข้มแข็งพร้อมเพรียงและความเป็นระเบียบ สีขาวคือตัวแทนของความพลิ้วไหวอ่อนโยน สีทอง คือตัวแทนของความเจิดจรัส เปล่งประกายและพร้อมที่จะได้รับการพัฒนาอยู่ตลอดเวลา ซึ่งการแสดง ที่นำมาแสดงในวันนี้ก็คือ เพลง ช้าง นักเรียนวงโยธวาทิตของเรียนบ้านคลองไทรส่วนใหญ่ศึกษาอยู่ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึงปีที่ 6 ถึงแม้จะเป็นนักเรียนตัวเล็กแต่ความสามารถไม่เล็กเท่าตัว โดยได้มีโอกาสเข้าร่วมการแข่งขันและคว้ารางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งจากการแข่งขันวงโยธวาทิตระดับนานาชาติ ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยามาแล้ว และซึ่งขณะนี้ถือได้ว่าเป็นวงโยธวาทิตอันดับต้นของตำบลบ่อทองเลยทีเดียว ดังสโลแกนที่เรามาในชื่อว่าผิวไหวดังสายน้ำแต่เข้มแข็งดุจขุนเขาครับ
ค่ะและขบวนต่อไปนะคะตามด้วยขบวนที่สองนะคะ ขบวนที่สองชื่อขบวน เทิดพระเกียรติมาในชุดที่มีชื่อว่าราชวงศ์จักรี ริ้วขบวนประกอบไปด้วยพานพุ่มเงิน พุ่มทอง พานดอกไม้ พานบายศรี พุ่มข้าวตอก ตามด้วยเครื่องสูง ฉัตร ธงชาติและธงตราสัญลักษณ์ประจำรัชกาลที่10
และในส่วนของสองขบวนแรกของเรานั้นนะครับก็จะบ่งบอกถึงความเป็นเอกลักษณ์และอัตลักษณ์ของโรงเรียนบ้านคลองมือไทรสว่างไสวราชบำรุง
ค่ะ
นะครับซึ่งเราจะเน้นไปเรื่องของความสามัคคีความเป็นระเบียบวินัยและเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์
ค่ะ ขบวนเทิดพระเกียรตินะคะภายในขบวนรถ เป็นการเทิดพระเกียรติสื่อให้เห็นถึงความจงรักภักดีที่ประสบกนิกรทุกคน มีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ และบูรพกษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรีทั้ง10พระองค์ ผู้ทรงปกครองประเทศมาช้านานจวบจนปัจจุบันได้เข้าสู่แผ่นดินสมัยรัชกาลที่10ในฐานะประชาชนชาวไทยล้วนสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้ การแต่งกายของผู้ร่วมขบวนเป็นการผสมผสานกันระหว่างวัฒนธรรมไทยกับวัฒนธรรมชาวอีสานซึ่งเป็นการผสมผสานกลมกลืนกันทางวัฒนธรรมจนแยกออกจากกันไม่ได้ประกอบกับต้องการสื่อให้เห็นถึงความสมัครสมานกลมเกลียวของคนในชาติถึงแม้จะมาจาก